ฮะชนะเลิศรางวัลตุ๊กตานะจ๊ะ
โอ้ยมันสะท้านมันสะท้านเหมือนอาการคัน
เฮ้
เอาไว้ไม่ไหว
โย
โอ้ยใจจะวาย
เอ เอ เอ
เป็นเงินหมดตามมันลายคงเอาไว้ยิ่งโจ
โต เฮ้ เฮ้เอามาแล้วมาแล้วโอ้โห ได้ใจ เฮ้เฮ้ โอ้โห วิ่งขยับออกมาขยับเอว เจ้าเจ้าเจ้า เออ เฮ้เฮ้ ตอนนี้เต้นเรื่อยๆนะฮะ ตัดสินกันช่วงท้ายอย่างเดียว โอ้โห โอ้โห เป็นท่านะฮะ นี่โชว์ท่าไม่ตาย หัวพุ่งเลยทีเดียว อารมณ์หัวเราะหัวพุ่ง เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีผลโหวตจากข้างล่างด้วยนะครับชอบหมายเลขไหนโหวตได้เลยแจกเลย รับผลโหวตจากทีมงานนะฮะเดี๋ยวจะมีส่งกระดาษให้สามารถโหวตได้ โชว์โชว์โชว์ จะเป็นผลโหวตโดยสุ่มนะฮะยังไงใครที่ได้ผลยังไงรบกวนนะครับช่วยกันโหวตได้ อาจจะไม่ได้โหวตทุกคน โชว์ จะเต้นกันไปให้หมดแรงกันไปข้าง เออเฮ้เฮ้ เดี๋ยว ก๊อตจิจะจะ เออโอ้โหโอ้โห บอกเลยไม่ได้ทำเพื่อตุ๊กตา เออ โชว์โชว์ โอ้โห ยัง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  ยังมีแรงกันอยู่ก็ใส่เข้าไป เฮ้เฮ้ เออ ไม่ต้องห่วงครับด้านหลังเวทีเรามียาดมเยอะ พร้อมกันเลย ยังไงยังไง โชว์ เออ โช รอผลคะแนนสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะตอนนี้ รวบรวมคะแนนอยู่นะครับ ชอบ อันไหนโหวตเลยนะฮะหมายเลขไหนโหวตเลย อาจจะไม่ครบทุกคนนะฮะยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ เราจะมีคะแนนบางส่วนนะครับจากผู้ที่ร่วมชมนะฮะ เออ โอ้โห ในเมื่อเป็นรอบตัดสินแล้วก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมคะแนนเดี๋ยวผมจะเรียกทีละนะฮะ Mascot ดีกว่า นะฮะจะได้มีช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน